สวัสดีครับเดี๋ยวข้อนี้มาตอบคำถามคือมีคนที่เขาถามว่าไอ้ bond yield เนี่ยมันคืออะไร เพื่อความเข้าใจง่ายเดี๋ยวผมอธิบายคอนเซปต์แล้วก็คำศัพท์หลักๆที่ใช้ในเรื่องของตราสารหนี้ก่อน การที่เราลงทุนในตราสารหนี้เนี่ยมันคือการที่เราเป็นฐานะของเจ้าหนี้ ในขณะที่คนที่เขาออกตราสารหนี้เนี่ยออกหุ้นกู้ก็ดีหรือออกพันธบัตรรัฐบาลก็ดีเนี่ยพวกนี้เขาเป็นลูกหนี้เราโอเคไหมคือเราให้เงินเขาไปแล้วเขาอ่ะติดหนี้เราเดี๋ยวเขาต้องคืน ทีนี้การที่เขายืมเงินเราไปแล้วต้องคืนเงินเราเนี่ยมันก็จะมีdetail รายละเอียดสำคัญสำคัญดังต่อไปนี้หนึ่งเลยก็คือตัว face value หรือว่ามูลค่าหน้าตั๋ว ไอตัว face value เนี่ย มันก็คือจำนวนเงินที่เดี๋ยวเมื่อสิ้นสุดสัญญาเนี่ยเขาจะต้องคืนเงินเราเป็นจำนวนเท่านี้ ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยมันจะเป็นตัวเลข fix เอาไว้ก็คือ 1,000 โอเคไหมครับ 1,000 ในที่นี้ไม่ได้มีที่มาอะไรเป็นพิเศษ มันเป็น convention คือทั่วไปเขาทำในภายหลังมันก็เลยเป็น standard ว่าเขาก็จะเป็น 1,000 เสมอ อย่างเช่น พันธบัตรรัฐบาลในไทยก็จะมี face value 1,000 บาทนะครับ ถ้าเป็น corporate bond ในไทยก็ 1,000 บาทเหมือนกัน ถ้าเป็น corporate bond ใน US ก็ 1,000 US ดอลลาร์ โอเคไหมขอให้เข้าใจว่า face value เนี่ยมันเป็น 1,000 มันไม่ได้มีที่มาที่ไปอะไรเป็นพิเศษ มันก็แค่ว่าตกลงร่วมกันแล้วก็เซตร่วมกัน มันจะไม่มี face value ของบอลนี้ 900 ของบอลนี้ 800 อย่างนี้ไม่มีโอเคไหมก็คือมันจะเป็น1,000เสมอนะครับ เป็นมูลค่าที่เมื่อถึงครบกำหนดสัญญาเนี่ยเขาจะคืนใน 1,000 เนี่ยให้กับเรา ทีนี้อันต่อมาที่เราจะได้ยินบ่อยๆ ก็คือคูปองนะครับ ก็คือโอเคนอกเหนือจากไอ้คืนเงินที่บอกว่า face value ณตอนสิ้นสุดสัญญาแล้วเนี่ยระหว่างทางจากวันนี้ไปจนถึงตอนนั้นเนี่ยไอ้ระหว่างทางมันจะมีคูปองไหมมันจะมีเงินที่จ่ายเหมือนจ่ายดอกเบี้ยเราระหว่างทางหรือเปล่านะครับ โดยทั่วไปเนี่ยมันก็จะมีหรือไม่มีก็ได้แล้วแต่ประเภทของบอลถ้ามีเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็จะพูดออกมาว่าเป็นกี่เปอร์เซ็นต์โอเคไหมคูปองถ้าสมมติว่าคูปอง 3%อ่ะก็ face value 1,000ก็แปลว่าคูปอง 30 ถัดมาก็จะเป็น years to maturity years to maturity เนี่ยก็คือไอระยะเวลาจากวันนี้ถึงวันที่สัญญาสิ้นสุด วันที่สัญญาสิ้นสุดก็คือวันที่เขาจะคืนเงินไอ้ที่มันเป็น face value ให้เรานะครับตรงไปตรงมาเนาะก็คืออายุสัญญาของบอลว่างั้นเถอะ แล้วสุดท้ายเลยก็คือ bond price นะครับ bond price ก็คือราคาของพันธบัตรหรือของตัวบอลเนี่ยที่ซื้อขายกันอยู่ในตลาด ซึ่งอันนี้มันก็จะเป็นอะไรที่ไม่คงที่เปลี่ยนแปลงได้ตามความต้องการของคนที่มีต่อบอลนั้นๆ ในเวลานั้นๆโอเคไหมครับไม่เหมือนกับ face value ซึ่งคงที่คูปองคงที่แล้วก็ years to maturity เนี่ยมันคงที่เพราะมันเป็นไปตามสัญญาที่ตกลงกันไว้แต่แรกไอตัว bond price เนี่ยปกติเขาก็จะ quote กันเป็นตัวเลขที่ บ่งบอกว่ามันเป็นสัดส่วนเท่าไหร่เมื่อเทียบกับ 100% ของ face value อย่างเช่นสมมุติว่า bond price ก็บอกว่า bond price 92 อย่างเงี้ยถ้า 92 ในที่นี้หมายความว่าโอเคมันก็คือ 92 จาก 100 โอเคนะ 92% ของ face value ถ้าเกิด face value คือ 1,000 ก็แปลว่า bond price เนี่ยตอนนี้ราคาตลาดมันขายอยู่ที่ 920 ถ้า bond price คือ 115 อย่างเงี้ย115 ก็คือ 115 เทียบกับ 100 หรือก็คือ 115% ของ face value นะครับ ถ้าเกิดว่า face value คือ 1,000 นะ bond price ก็จะเป็น 1,150 โอเคไหมครับนี่คือราคาตลาดที่ขายกันอยู่ในเวลานั้นนะทีนี้ผมอยากให้สังเกตนิดนึงว่าไอ้ ด้วยการที่มันมีฟีเจอร์ทั้งคูปองทั้งระยะเวลาเนี่ยมันทำให้เวลาที่เราดู bond price เฉยๆเนี่ยมันอาจจะทำให้เราไม่เห็นภาพเท่าไหร่ ยกตัวอย่างอย่างเช่นนะครับเปรียบเทียบ บอลที่ ลักษณะเหมือนกันเลยนะครับก็คือ bond price 90 เท่ากันแล้วกันแต่ อันนึงเนี่ย มันคูปองมันเยอะกว่านะครับคูปองมัน 10% อีกอันนึงคูปอง 2% อย่างเงี้ยมันก็กลายเป็นว่าถ้าเกิดว่า bond price ของ2อันนี้เท่ากันแล้วทุกอย่างอย่างอื่นเท่ากันนะ ไอ้ bond price ที่คูปอง 10% ก็ผลตอบแทนดีกว่าถูกไหมทั้งที่ bond price มัน 90 เท่ากันหรืออีกแบบนึงนะครับสมมุติว่าไม่มีคูปองเลยไม่มีการจ่ายคูปองเลยคือระหว่างทางศูนย์เราไปได้ 1,000 ตอนสุดท้ายเหมือนเดิมเนี่ยนะครับเหมือนกันทั้งคู่เนี่ยสมมติว่าบอล2อันมัน bond price 90 ทั้งคู่ถูกป่ะอันนึงบอกว่าเนี่ยอายุสัญญาเหลืออยู่ปีนึงก็คือถือไปเนี่ยปีนึง ได้คืนละแต่ว่าถ้าเกิดอีกอันนึงบอกว่าโอ้ยถือไปอีก30 ปีเลยนะครับถึงจะได้คืนไอ้ 1,000 เนี่ยถึงจะได้คืน bond price ที่ 90 แล้วได้คืนในปีหน้าเลยก็คุ้มกว่ากันอย่างเห็นได้ชัดนึกออกไหมครับอันนั้นคือวัตถุประสงค์ของ bond yield เลยสรุปอีกทีนะครับกับคำถามที่ว่า bond yield คืออะไร bond yield ก็คืออัตราผลตอบแทนที่คาดว่าจะได้จากการถือบอนด์จนสิ้นสุดระยะสัญญาแล้วสมมุติว่ามันไม่มีการเบี้ยวเกิดขึ้นเนี่ยเราจะได้ผลตอบแทนเท่าไหร่ต่อปีแล้วดังนั้น bond yield กับ bond price ก็จะเป็นอะไรที่วิ่งคนละทางวิ่งสวนทางกันถ้าเกิดว่า bond price สูงราคาสูงผลตอบแทนที่เราคาดว่าจะได้ก็จะต่ำลง bond yield ก็จะต่ำลงถูกไหมในขณะที่ถ้า bond price ต่ำ bond yield ก็จะสูงขึ้นครับ วิดีโอนี้จบลงเพียงเท่านี้ถ้ารู้สึกว่าเนื้อหามันเกิดประโยชน์สำหรับคุณก็ฝากกดไลค์แล้วก็แบ่งปันแชร์มันต่อไปด้วยให้มันไปเกิดประโยชน์กับคนอื่นนะครับนอกเหนือจากนั้นถ้าเกิดต้องการที่จะดูวิดีโอย้อนหลังของเราหรือติดตามวิดีโอใหม่ๆของเราก็ทำได้บน Facebook กับ YouTube Smart Stock Investment แล้วสำหรับคนที่ตั้งใจจะลงทุนด้วยตัวเองจริงจังและกำลังศึกษาหาความรู้อยู่ผมขออนุญาตโปรโมทนิดนึงตอนนี้เรามีหลักสูตรที่เราสร้างขึ้นมาเพื่อสร้างให้คนที่เรียนเนี่ยลงทุนชนะตลาดโดยใช้วิธีแบบเดียวกับที่เราทำคุณจะได้ไม่ต้องเสี่ยงเสียเงินเสียเวลางมหาวิธีการลองผิดลองถูกด้วยตัวเองแล้วเรามีให้ทดลองเรียนฟรีด้วยรายละเอียดเนี่ยจะอยู่บนเว็บซึ่งเราทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างแล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้าสวัสดีครับ